อร่อยชะมัดเลยนะเนี่ย
แหมพอเลี้ยงทีไรนี่อร่อยทุกทีเลยนะ
ก็อร่อยทุกตอนละนะโบ้พวกปิ๊กวันนี้นายกินให้เต็มอิ่มเลยนะ
ได้เลยนะฉันจัดเต็มที่เลยเห็นเปล่า
นานๆจะได้ออกมากินทั้งทีจัดเต็มไปเลยก็แล้วกันนะพวกเรา อร่อย
บู อันนี้ต่อกับตรงไหนดีนะน้องมานี
จะต้องเอามาต่อกับบล็อกอันนี้อะค่ะพี่จอร์ด
ทำไมเอาสามเหลี่ยมต่อเข้าไปในสี่เหลี่ยมไม่เข้าเนี่ย
หรือว่าเราจะต่อไม่ถูกหรือเปล่านะ
ลองคว่ำดูดีไหมอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ โอ้ยจะหัวเราะอะไรกันนะกันหนา
<laughs> ไม่รู้เขาเขียนบทมาให้ฉันหัวเราะ <laughs> ฉันจะยึดครองโลกก่อนอื่นต้องยึดสถานีตำรวจก่อน
นายจะยึดสถานีตำรวจไม่ได้ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะเชนซอแมนยึดสถานีตำรวจ
ฉันยึดไปแล้วดูนั่นสิเอาโปจิตะไปครอบข้างบนเรียบร้อยแล้ว
ช่วยด้วยป้อมของฉันใครก็ได้ช่วยป้อมด้วย พี่จอร์จมานี้ได้ยินเสียงอะไรใครก็ไม่รู้อ่ะตกกระจายหมดเลยอะค่ะ
เขาถ่ายหนังกันหรือเปล่าข้างนอกนะคนเต็มไปหมดเลยนะ
ถ่ายหนังงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แต่ว่าคุณตุงเหลือดเขาร้องไห้บอกว่าให้ช่วยนี่นา
เราลองออกไปดูกันดีไหมอ่ะ
เฮ้ยพี่จอร์จ มานีรู้แล้วมานีเคยดูเรื่องนี้อะ
เรื่องไหนอ่ะ
เรื่องเนี้ยคนเนี้ยเขาใจร้ายอะพี่ฝนบอกว่าเขานั้นเขาใจร้ายอะ
ตอนนั้นเขาใจร้ายเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ใครเอาหมาที่มีหัวเป็นเลื่อยไปวางบนสถานีตำรวจ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรซอซอก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าเชงซอแมง
เชงซองแมงงั้นเหรอ
เชงซองแมง
แล้วเราจะทำยังไงกันดีเขาบอกว่าเขาจะยึดครองโลกเราอ่ะ
โอ้แย่แล้วโลกเรายิ่งเล็กๆอยู่ด้วยซากุระน่ะเราต้องรีบออกไปจัดการเขาแล้วล่ะ
จัดการยังไงอ่ะเราเป็นแค่เด็กประถมเองนะ
งั้นเดี๋ยวไปแอบดูก่อนว่าเขามีแผนการอะไรนะ
แผนการงั้นเหรอ
ใช่แล้วแผนการในการยึดครองโลกของคุณเชงซอแมงอ่ะ
ใจร้ายจังเลยมายึดสถานีตำรวจก่อนแล้วค่อยไปยึดครองโลกงั้นเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
พี่จอร์จพวกเราจะต้องระวังตัวให้ดีนะเดี๋ยวเขาจับตัวเราไปได้อีกอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเราเป็นเด็กเขาไม่จับตัวเราไปทำอะไรได้หรอก
งั้นเหรอ
ใช่แต่ว่าเพื่อความไม่ปลอดภัยเอ้ยเพื่อความปลอดภัยเอ๊ะอะไรกันแน่
เพื่อความปลอดภัยเราจะต้องระวังตัวไง
อ๋อใช่แล้วเพื่อความปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายเราย่องกันไปดีกว่า
ถ้าไปแบบนี้เขาจะมองไม่เห็นเราใช่หรือเปล่าอ่ะ
ดูจากสีชุดแล้วไม่มีใครมองเห็นเราแน่นอน
จริงเหรอพี่จอร์จ
จริงดิก็คนบรรยายเขาเขียนบทส่งมาให้แบบเนี้ย
เขาบอกว่าไม่มีใครมองเห็นเราถ้าเราใส่ชุดแบบนี้แล้วก็ก้มๆตัวเงียบๆแบบนี้นะ
ใช่แล้วล่ะครับจะไม่มีใครเห็นสองคนนี้เด็ดขาดถ้าทำท่าก้มเดินไปแบบนี้
พี่จอร์จเร็วๆหน่อยเขาบอกว่าให้ไปไวๆอ่ะ
กรุณาเดินไวๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเวลาไม่พอ
เฮ้ยจริงๆด้วยนั่นไงเขาใจร้ายเขากำลังจะมายึดครองสถานีตำรวจเราอะ
เขาไม่ได้ยึดครองนะเขายึดแล้ว
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ ป้อมถูกยึดค่ะ
<laughs> ป้อมตำรวจซากุระต้องเป็นของพวกเรากลุ่มเชนซอแมน
หัวใจร้ายจังเลยอะ
เนี่ยพวกนี้เขาจะยึดไปทำไมอะแค่ป้อมเอง
พวกเราก็ไม่รู้อ่ะมานีคิดว่าเราน่าจะต้องไปบอกพี่สองคนเขานะที่เป็นตำรวจเก่งๆอ่ะ
อ๋อพี่เอกกับพี่ฝนน่ะเหรอเมื่อเช้าเจอกันหน้าร้านซูชิ
ฮะเจอกันหน้าร้านซูชิเหรอ
ใช่เขาบอกเขาจะไปกินซูชิแต่ก่อนจะไปขอเข้าไปฟังใกล้ๆก่อน
ฮะเข้าไปฟังใกล้ๆไปฟังทำไมอ่ะ
ก็อยากรู้ว่าจี
อยากรู้ว่าอะไรอ่ะ
อยากรู้ว่าเจ้าพวกนี้จะยึดไปทำอะไรสถานีตำรวจ
สถานีตำรวจที่รักของฉันแย่แล้วแย่แล้วใครก็ได้ช่วยทีจ้า
<laughs> สถานีตำรวจนี่พอยึดได้ต่อไปฉันจะไปยึดโรงพยาบาล
ไม่มีทางเสียหรอกพวกเราเป็นตุงหลวดเดี๋ยวจะต้องมีตุงหลวดเก่งๆมาจัดการนายแน่นอนละจะเซ็นส่อแม่นะเหอะ
แย่แล้วน้องมานีเขาจะยึดโรงพยาบาลต่อด้วย
ยึดโรงพยาบาลงั้นเหรอ
ใช่แล้วแล้วคราวนี้เวลาเราเป็นแผลหกล้มเราจะไปรักษาที่ไหนอะ
มันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จอร์จเราจะต้องรีบไปจำพี่สองคนที่เขาเก่งๆแล้วก็เป็นคนดีก่อนนะ
ได้แต่ก่อนอื่นนี่จุกกุยานใครเนี่ยยืมก่อนแล้วกันนะ
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยอ่ะพี่จอร์จ
นั่นไงอยู่ข้างหน้านั่นไงเห็นแย้ว
เห็นแล้วเหรอ
นั่นไง
พอเจอแล้วเจอแล้วรีบเข้าไปเลยดีกว่านะ
เฮ้ยเขากินซูชิกันอยู่อ่ะจะกวนเขาเปล่าอ่ะ
ซูชิน่ากินนะมานี้อยากกินมั่งอ่ะ
เออเราก็อยากกินเอ๊ะเราปั่นมาทำไมที่นี่เนี่ย
ฮะมานี่ลืมไปแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว นึกออกแล้ว
นึกได้ว่าอะไรเหรอ
นึกออกแล้วว่าจะโดนยึดป้อม
อร่อยมากเลยนะเนี่ย
พี่ครับพี่ครับแย่แล้วครับป้อมโดนยึดครับ
อะไรนะจ๊ะ
ป้อมโดนยึดนะครับ
ป้อมไหนเหรอ
ป้อมตรงนู้นนะป้อมตำรวจโดนยึดโดยคนมีเลื่อยครับ
คนมีเลื่อย อะไรกันนะพี่เอก
อ๋อพวกเชนซอแมนเหรอกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะพวกเชนซอแมนโอ้คราวที่แล้วเราจัดการไปยังไม่เข็ดอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยหัวหน้ากับเจ๊น่าจะจัดการได้แล้วนะ
ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ได้นะครับตอนนี้มากันเยอะมากหัวหน้ากับเจ๊ก็โดนจับไปแล้ว
ฮะหัวหน้ากับเจ๊ถูกเชนซอแมนจับตัวงั้นเหรอ
ใช่แล้วโดนนั่นแหละเชงชอแมงอะจับตัวไปแล้ว
อ๋อแย่แล้วพี่เอกเราเลิกกินกันก่อนดีกว่าดีไหมอ่ะ
ฮะเลิกกินก่อนเนาะ
อ๋อ
ลุงเดี๋ยวผมกลับมากินใหม่นะครับ
เก็บไว้ให้หนูก่อนนะคะเรายังกินไม่หมดเลยอ่ะ
ได้สิครับเดี๋ยวผมเอาฝาชีครอบไว้ให้
ปุ๊กปิ๊กลุกออกมาได้แล้ว
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวสักหน่อย
นายจะต้องไปกับฉันช่วยจัดการเชงซองแมง
เชงซอแมงอะเหรอ
<laughs> จัดการเชนซอแมน
เออพี่เอกว่าเป็นเชนซอแมนมากกว่านะ
มาเร็วเข้าเขาอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ป้อมครับอยู่ที่ป้อม
อยู่ที่ป้อมงั้นเหรอ ได้เลยแบบนี้จะมายึดครองป้อมสถานีตำรวจที่รักของเราจะต้องจัดการให้เข็ดขาดไปเลย
ฮะเข็ดขาดเด็ดขาดตั้งหาก
โบ มาเร็วเข้า
บูบูบู
ไปพวกเราไปจัดการเชงซองแงง
อย่าลืมเก็บไว้ให้ผมด้วยนะครับคุณลุง
เดี๋ยวขอยืมจักรยานจอร์จกลับมานี้ก็แล้วกันนะ
เราวิ่งไปน่าจะเร็วกว่านะ
มาเร็วเข้าจัดการเชงซองแงง
เชนซอแมน
<laughs> ตกลงเรียกว่าอะไรกันแน่พี่ฝนก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
เอางั้นเรารีบไปเอ้ยเดี๋ยวป้อมมันไปทางนู้น
ป้อมไปทางไหนอ่ะ
พี่ฝนมันอ้อม
เอามันอ้อมเหรอ
ทางนี้ทางนี้หรอก
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นิดเดียวเดี๋ยวก็ถึง <laughs>
เฮ้ยพี่เอกว่าวิ่งไปคงถึงแล้วแหละป่านเนี่ย
คงถึงแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
นับวันยิ่งไม่รู้เรื่องกันใหญ่เลยนะเนี่ยนะ
โอ้ยไม่ได้โดนยึดธรรมดา
โอ้โห ดูนั่นสิพี่เอก
เขาโปจิตะครอบหัวไว้ด้วย
โหโปชิตาตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยอะ
แล้วพวกนี้ไปหาคนมาจากไหนต้องเยอะแยะขนาดนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราลงจุกุยานก่อนดีกว่าไปแอบฟังเขาก่อนว่าเขามีแผนการอะไรที่จะมายึดครองป้อมของเราหรือเปล่าอะนะ
พี่เอกคิดว่า เราน่าจะจัดการไม่ไหวอะเนี่ย
ทำไมอะ
จำนวนเยอะกว่าครั้งที่แล้วเท่านึงเนี่ย
เยอะกว่าครั้งที่แล้วอีกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปแอบฟังเขาก่อนดีกว่าตกลงว่าเขาจะเอายังไงกับพวกเรากันแน่นะ
เขาจะไม่เห็นเราใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เขาไม่เห็นหรอก
ทำไมเขาจะไม่เห็นน่ะโอ้โหสีเสื้อนี่สว่างไสว
เขาไม่เห็นหรอกปุ๊กปิ๊กเพราะว่าเราก้มต่ำแอบเขาอยู่เนี่ยเห็นไหม
บูบูบู
เนี่ยแอบตามกำแพงเห็นหรือเปล่า
เขาจะไม่เห็นเป็นอันขาดครับเพราะว่าเขาจะไม่เห็นครับ
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วคนบรรยายเขาบอกว่าเขาไม่เห็นเห็นไหม
ใช่แล้วครับตามบทมาก้มเข้าไปก็จะไม่เห็นนะครับ
มาพวกเราไปแอบฟังเขาดีกว่าว่าเขาจะพูดว่าอะไร
จริงเหรอพี่ฝน
ช่วยด้วยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที เชงส่งแมงยึดป้อมเราอะ
<laughs> พวกเราจะทำการยึดป้อมตำรวจต่อไปจะยึดโรงพยาบาลจากนั้นเราก็จะไปยึดโรงเรียนโรงอาหารยึดหมด
เฮ้ยเห็นไหมพี่เอกวายร้ายจริงๆต่อไปเขาจะไปยึดโรงพยาบาลยึดที่ไหนมันจำไม่ได้แล้ว
ยึดโรงเรียนด้วยพี่ฝน
โอ้ใจร้ายจังเลยมาเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะต้องไปชวนเพื่อนของเรามาเป็นกำลังเสริม เอาไปอยู่ไหนล่ะนี่
ติดเสาไฟ
<laughs> ทำไมช้าจังเลยโอ้โหยิ่งปุ๊กปิ๊กยิ่งช้าใหญ่
จะไม่ให้ช้าได้ไงเมื่อไหร่จะต้องเลิกย่องเนี่ย
มาเร็วเข้าเราจะต้องย่องไปก่อนเดี๋ยวเขามองเห็นเรา
แล้วทำไมมีเจ้าโบ้คนเดียวที่ได้ปั่นจักรยาน
เอาไม่รู้เหมือนกันโบ้ปั่นจักรยานคนเดียวเลย
บูบูบู
มาเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะต้องไปเอารถมอเตอร์ไซค์ก่อน
ฮะมอเตอร์ไซค์ลุงเนี่ยนะ
ใช่แล้วเอารถมอเตอร์ไซค์ลุงปุ๊กปิ๊กวิ่งตามมาก็แล้วกันนะ
อะไรกันเนี่ยแล้วนั่งกันไปสองคน
ที่มันเต็มแล้วอ่ะ
โธ่เอ้ยก็จับฉันไว้ก็ได้นี่นะ
ฉันจับไม่ถึงแล้วตอนนี้ฉันจะต้องรีบไป เดี๋ยวเราจะต้องไป บอกเพื่อนเราก่อนขอกำลังเสริมก่อนว่าตอนนี้เชงซองแมงยึดป้อมโรงเรียนเราแล้ว
พี่ฝนแล้วโบ้ไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้ <laughs> ผอ.คะ
ฮะว่ายังไงครับ
ผอ.เดี๋ยววันนี้ไปเป็นตุงหลวด1 วันนะคะ
เออพูดปุ๊บก็เป็นปั๊บเลยเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้เชงซอมแมงเข้ามายึดป้อมตำรวจเมืองซากุระแล้วอะค่ะ
โบ้นายอย่ากวนสิ
โบใจเย็นๆหน่อยสิ
บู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 
แล้วตอนนี้เพื่อนเราอยู่ไหนกันมั่งก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย
อยู่ในห้องเรียนละมั้ง
อยู่ในห้องเรียนงั้นเหรอ
อ่ะฮะ
นี่ไงเขากำลังออกมาจากห้องเรียนพอดีเลย
เดี๋ยวทำไมออกมาแบบนั้นกันนะ
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าเขากำลังทำกิจกรรมเสริม
กิจกรรม
กิจกรรมเสริมเนี่ยเล่นต่อตัว
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไงยิมนาสติก
เฮ้ยพี่ฝน
อะไรเหรอ
พอพี่ฝนให้เขาเป็นตำรวจเขาก็กระเด็นออกมากันหมดเลย
เขากำลังเล่นยิมนาสติกอยู่เห็นหรือเปล่านี่กำลังเสริมพวกเราตอนนี้จะต้องช่วยกันไปกำจัดเชงซองแมน
แล้วพวกเราจะไปกำจัดเขาได้หรอคะ
ได้สิเพราะว่าพวกเธอเป็นตำรวจแล้วไง
พอเราเป็นตำรวจปุ๊บเราจะเก่งกว่าเชงซอแมงว่างั้น
ถูกต้องมาเร็วทางนี้เราจะต้องมีตำรวจเพิ่มเติมโดยเฉพาะคนนี้นะ
เอาใครไปอีกอะพี่ฝน
คนนี้ไงคนที่เราจะต้องพาไปด้วย
คนไหนอะ
นี่ไง
ฮะท่านรองเนี่ยนะ
ใช่แล้วท่านรองแล้วก็คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเรา
เดี๋ยวก่อนผมจะต้องขึ้นไปสอนคณิต
มีอะไรงั้นเหรอ
จะให้ไปช่วยเป็นตำรวจปราบเชนซอแมนนะครับ
ฮะเป็นตำรวจงั้นเหรอโอ้โหนี่เป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของฉันนอกจากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉันยังอยากจะเป็นตำรวจด้วยนะเนี่ย
ผมว่าแล้วมันจะรอดไหมเนี่ย
มาเร็วเข้าตอนนี้เชนซอแมนจะต้องสิ้นซากไปแน่นอนเพราะว่าเรามีตำรวจเยอะ
จริงเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วน่าเดี๋ยวให้ดูว่าเชนซอแมนอยู่ตรงไหน ปูนนะอยู่ตรงปูนนะเห็นนะเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนต้องตั้งสติดีๆนะ
มาเร็วเข้าเข้าแถวตามมานะตามมา
ใช่แล้วต้องเริ่มจากการเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนใช่ที่ไหน
มาเร็วเข้าตอนนี้เชนซอแมนเนี่ยเขายึดครองสถานีตุงหลวดแล้วต่อไปเขาจะไปยึดครองโรงพยาบาลแล้วแถมยังต้องไปยึดครองโรงเรียนของเราอีกนะ
ถูกต้องแล้วเขาก็จะยึดครองโรงอาหารด้วยนะครับ
ใช่แล้วเราจะต้องช่วยกันจัดการเชนซอแมนวายร้าย
ฉันว่าจับเขาเข้าคุกไปก็หมดเรื่องแล้วนะ
นี่ไงเราจะต้องช่วยกันมาเร็วเข้า
<laughs> โอ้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 ฉันหัวเราะมานานมากแล้วเนี่ยจนจะจบคลิปแล้วช่วยมาจับฉันที
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเชนซอแมนวายร้ายถ้านายไม่หยุดแล้วก็
หยุด หยุดทำไมฉันจะไม่หยุดฉันจะหัวเราะต่อไปเพราะว่าฉันจะยึดของที่นี่
ยึดของไม่ได้หรอกเพราะฉันพาเพื่อนมาเยอะ
ไหนพาเพื่อนใครมา
นี่ไงเพื่อนตำรวจเยอะแยะเลยเห็นหรือเปล่า
ไหนเพื่อนตำรวจ
นี่เธอช่วยฉันด้วยนะฉันโดนยึดป้อมนะนิสัยไม่ดีนะเชนซอแมนนิสัยไม่ดีเห็นนะเปล่าช่วยกันเลยนะ
ช่วยด้วยนะเนี่ยหัวหน้าอุตส่าห์ประวิงเวลามา10 กว่านาทีเนี่ยเพื่อให้เธอมาช่วยนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะหัวหน้าตอนนี้เรามีตำรวจมาจากไหนกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อันนี้เป็นตำรวจอาสาสมัครเพื่อนๆเราอะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะตำรวจที่อาสามาตอนนี้ได้เวลาจัดการเชนซอแมนวายร้ายแล้ว
เราจะเริ่มจากการทำอะไรดีพี่ฝน
นี่ไงเราจะเริ่มจากการเอาค้อนทอไปตุ๊บก่อน
ฮะเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะ โอ้โห
ค้อนทอไปตุ๊บ
แย่แล้วพี่ฝน
ฮะทำไมเหรอ
เดี๋ยวจะเกิดการตะลุมบอลกันขึ้นที่นี่
ตุ๊บเลยตุ๊บเลยตุ๊บเลยเสร็จแล้วเราก็ออกมาก่อน
นี่แน่ อยู่ดีๆก็มาจัดการพวกเราพวกเราต้องจัดการพวกนั้นให้เรียบร้อย
จัดการเลยนะคะนี่กำลังซ่อมมาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวก่อนรถคันเมื่อกี้มาจากไหนโอ้โห
โอ้โหโอ้โหหมดเลย
พี่ฝน
ฮะ
พาพี่เอกไปรักษาด้วย
อยู่ไหนอะเนี่ย
กระเด็นมาแล้ว <laughs> อยู่ตรงเนี้ย
กระเด็นไปตรงไหนอะ ปุ๊กปิ๊กมานี่แล้วเข้าหลบเข้าก่อนเดี๋ยวเขาจะจัดการกันเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วล่ะนะฉันกำลังหาที่หลบอยู่
ฉันกำลังมองหาพี่เอกอยู่ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะนะ
อยู่ใต้รถนี่ไง
ไหนอะฉันหาไม่เจอ
นั่นไงเขียวเขียวนั่น
<laughs> แย่แล้วทำยังไงดีตอนนี้วุ่นวายเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้ยเรียบร้อยเราจัดเซนทอร์แมนทั้งหมดได้หมดแล้วนะเนี่ย
จัดการเชนซอแมนได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาพี่เอกไปโรงพยาบาลแล้วก็พาทุกคนไปโรงพยาบาลให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
เนี่ยพี่เอกอยู่ตรงเนี้ยห่อเป็นสาหร่ายวากาเมะอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ขวัญช่วยพี่ขวัญช่วยนี่เชนซอแมนวายร้ายกำลังจะหนีแล้วพวกเรา
ฮะพวกนี้กำลังจะหนีแล้วเหรอ
ใช่แล้วเห็นหรือเปล่าเนี่ยขยับขยับดึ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 บไปกันใหญ่เลยอ่ะ
ฉันจะต้องหนีก่อนละอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่เห็นไหมนายเนี่ยนะจะมายึดครองป้อมตำรวจมายึดครองโรงพยาบาลแบบนี้ไม่ดีนะหนีไปเลย
ไม่ได้ฉันจะหนีไปแบบสไลด์ข้างเหมือนปูเสฉวน
นั่นแหละหนีไปเลยอย่ากลับมาให้เห็นอีกนะเชนซองแมง
พาพี่เอกไปโรงพยาบาลก่อน
ได้เลยพี่เอก